อ่ะถ้าที่ดินปล่อยไว้เฉยๆไม่คุ้มละ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่า
แม้ว่าจะไม่มีดอกเบี้ย
อ่าไม่มีดอกเบี้ยเพราะว่ามันทำให้เงินไปจมไว้เฉยๆแล้วเราไม่มีเงินส่วนที่เหลือที่จะไปลงทุนเพื่อให้ได้เป้าหมายห้าล้านก่อนสี่สิบห้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำอันแรกเลยก็คือว่ามีทางหรือว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะให้เช่าหรือว่าทำอย่างไรให้ที่ดินอันนั้นเนี่ยสร้างรายได้
ค่ะ อืม สี่สิบห้าปี สร้างรายได้
นะคะเพราะว่าการที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยรายได้จะถูกจำกัดอยู่แล้วเราจะเพิ่มรายได้เนี่ยค่อนข้างยาก
ใช่ค่ะ อือฮึ
แล้วในเคสเนี้ยค่าใช้จ่ายคงที่เยอะมาก
ค่ะ
จะลดค่าใช้จ่าย
เป็นไปได้ยาก
ก็ยากอีกนะคะก็เลยมีมีมีคำแนะนำอันแรกก็คือลองดูว่าเพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้จากที่ดินอื
ใช่ค่ะนะคะอันนี้อันที่หนึ่ง
ม ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราก็จะคุยเรื่องของการวางแผนภาษี
ค่ะ
นะคะในการวางแผนภาษีเนี่ยถ้าเรามีการเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์ลดหย่อนทำสิทธิ์ลดหย่อนเนี่ยเราก็จะได้เงินออมบางส่วนกลับคืนมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจากแผนภาพนะคะก็คือการวางแผนภาษีนะคะเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือจะรู้เงินเดือนรู้โบนัสนะคะแล้วก็ค่าลดหย่อนปกติทั่วไป
ค่ะ การวางแผนภาษี ค่ะ
แต่เรื่องรายละเอียดของค่าลดหย่อนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่มีข้อมูลให้มาก็เลยยังไม่ได้ใส่นะคะส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีประกันชีวิตอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะอ่าแล้วก็ดอกเบี้ยบ้าน
ค่ะ อือฮึ
นะคะก็คือถ้าในปีหน้าเนี่ยมีแผนที่จะผ่อนบ้าน
ค่ะ ปีนี้
เอาปีนี้มีแผนที่จะผ่อนบ้านเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะนำดอกเบี้ย
ใช่ไหมคะ มาลดหย่อนภาษี
ที่มาลดหย่อนได้ นะคะก็อันนี้กู้ร่วมกับสามีก็เลยสมมุติว่าคนละครึ่งก็เลยเอาสิทธิ์ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมาลองใส่ให้เป็นเป็นเขาเรียกเป็น
ค่ะ ครึ่งหนึ่ง
template เป็นไอเดียให้ดูนะคะก็คือใส่ไว้ที่
ค่ะ
ห้าหมื่น บาท
อื
นะคะ
ม
แล้วก็มีการลองคำนวณว่าถ้าสมมติว่าจะอยากใช้สิทธิภาษีด้วยการลงทุนผ่านกองทุนรวม แอล ที เอฟ นะคะคำนวณแล้วเนี่ยสิทธิภาษีที่ที่สามารถลงทุนได้เนี่ยก็คือ แอล ที เอฟ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท
ในปีนี้
ในปีนี้ที่ที่เป็นส่วนประกอบที่จะมา
ค่ะ ช่วยสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอืม
ช่วย ใช่จากการประหยัดภาษีแล้วก็เงินที่เราเอาไปไปลงทุนใน
ค่ะ
แอล ที เอฟ เนี่ยมันก็คือได้เริ่มลงทุนด้วยและได้สิทธิภาษีด้วย
ค่ะ
นะคะก็ได้เป็นเป็นเป็นตุ๊กตาให้ดูว่าถ้ามีการเอาดอกเบี้ยบ้านมาลดหย่อนภาษีแล้วก็มีการซื้อ แอล ที เอฟ เพิ่มเติมเนี่ยก็จะสามารถประหยัดภาษีไป ห้าพันห้าสิบสาม บาท
อืม
อันนี้คำนวณเรทใหม่แล้วด้วยนะคะเรทใหม่ที่ที่
ค่ะที่ปรับแล้วที่มีผลภายในปีนี้
ใช่ ภายในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็คือต้องมีการหารายได้เพิ่มนะคะก่อนที่เราจะไปสามารถบรรลุเป้าหมาย
ค่ะ
ในการที่จะมีห้าล้านในอายุสี่สิบห้าทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าสมมติว่าเคสท่านนี้เนี่ยค่ะสามารถหารายได้เพิ่มได้จริงๆ
อือหือ ค่ะ
เราจะทำอย่างไร
ให้ได้ ห้าล้าน
ให้ได้ห้าล้านอ่ะ
ในสี่สิบห้า ปี
ใช่ค่ะเผื่อว่าฟังแล้วเป็นแรงบันดาลใจจะได้มีช่องทางหารายได้เพิ่มไปลดค่าใช้จ่าย
ขยันขึ้นอีกหน่อยอืมฮึ
เราก็เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรบรรลุเป้าหมายห้าล้านบาทได้นะคะ
จะได้มีอิสรภาพทางการเงินอย่างที่เขาต้องการจริง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นในเป้าหมายมีเงิน ห้า ล้านบาทตอนอายุ สี่สิบห้าปีนะคะ
ๆค่ะ
เราก็จะมาดูในส่วนของเงินลงทุนที่มีทั้งหมด
อือฮึ
นะคะเคสนี้ก็มีหุ้น ซี พี เอฟ อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้น
ค่ะ
นะคะ ราคาตลาดนะคะ ตอนที่ที่ทำวิเคราะห์เคสเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท
อื
เพราะฉะนั้นมูลค่าก็จะประมาณ
ม
สี่แสน บาท
ค่ะ
นะคะ สมมุติเราให้มูลค่าหุ้นเติบโตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ต่อปี
ต่อปีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหุ้นเติบโตหรือว่าได้เงินปันผลแล้วไปลงทุนต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
เมื่อถึงอายุ สี่สิบห้า เนี่ยค่ะ จากพอร์ตเฉพาะหุ้น ซี พี เอฟ ตัวนี้จะมีมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนบาท
อืมถ้าเป็นไปตามสมมติฐาน
นะคะ ถ้าเป็นสมมติฐานนี้ก็คือได้เงินปันผลมาหรือว่าหุ้นโตปีละ
ที่ตั้งไว้
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะแล้วก็ไปลงทุนต่อด้วย
นะเราไปลงทุนต่อใช่
ลงทุนในหุ้นตัวเดิมไหมคะ
ลงทุนได้หุ้นตัวเดิมก็คือเป็นการเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆนะคะแล้วได้จากประกันชีวิตสองฉบับ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
โดยประมาณก็คือ สี่แสนเก้าหมื่น บาท
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่อายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยเคสท่านนี้ก็จะมีมูลค่าเงิน เงินที่มีอยู่ในมือเนี่ยประมาณอ่าค่ะมีประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
มั่งคั่งสุทธิของเขา ค่ะ
นะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ห้า ล้านเนี่ยก็คือต้องเตรียมเพิ่มอีกประมาณ สามล้านสาม
สามล้านสาม เขาต้องทำยังไงคะ
อ่านะคะ ในการที่เราจะทำให้มีมูลค่า อ่าให้มีเงินเพิ่มเป็นสามล้านสามเนี่ยภายใน สิบหก ปี ตอนนี้เคสอายุ ยี่สิบเก้าอีก
ใช่ค่ะ
สิบหก ปีอาจจะอายุสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
นะคะ เราให้สมมุติว่าผลตอบแทนที่ต้องการเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าในการที่จะมีสามล้านสามในอีก สิบหก ปีข้างหน้านะคะ ก็คือจะต้องเก็บเงินเพิ่มเดือนละประมาณ
อืม
เก้าพันเก้าร้อย บาท เท่าเท่ากันทุกเดือน
อืม ค่ะ
แล้วไปหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนขั้นต่ำเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สิบหก ปี เขาก็จะมีเงินทั้งหมด สามล้านสาม
อืม
แต่ถ้ารู้สึกว่า เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าปีแรกๆอาจจะน้อยนะคะ แต่ว่าพอเงินเดือนเพิ่มต้องออมเพิ่ม
ออมเพิ่ม
ออมเพิ่มปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
ทุกปี
ทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เริ่มจากเงินต้นที่น้อยกว่าเนี่ยก็คือจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย บาท
ค่ะ
นะคะ ไปหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอเวลาผ่านไปหนึ่งปีก็ต้องออมเพิ่ม
ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินก้อนนี้
ห้าเปอร์เซ็นต์ทำ ใช่ค่ะ
อืมฮึ
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สิบหก ปีก็จะมีเงิน สามล้านสามเช่นกัน
อ๋อก็จะบรรลุเป้าหมายแน่นอน
ก็จะบรรลุเป้าหมายแน่นอนนั่นประเด็นก็คือทำยังไงให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเดือนละ เก้าพันแปดร้อย หรือเดือนละ แปดพันสองร้อย
ที่จะเอาไปลงทุนได้
ที่จะไปลงทุนได้
ซึ่งต้องเป็นเงินเย็นด้วยเพราะเป็นลงทุนระยะยาว
ต้องเป็นเงินเย็นใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นบทสรุปนะคะ ก็คือ ก่อนเริ่มผ่อนบ้านเนี่ย มีเงินสดสุทธิต่อปี หกหมื่นหกพันหรือว่ามีเงินเหลือประมาณ
อือฮึ
ห้า
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่ได้ผ่อนบ้านเงินตรงนี้ก็สามารถเอามาลงทุนได้
ไปลงทุนได้
นะ แต่ว่าเมื่อเริ่ม
พอหาเพิ่มอีก สามพันสามบาท
ใช่
สามพันบาทโดยประมาณ
ใช่หายพันใช่ค่ะ แต่พอเริ่มผ่อนบ้านไปแล้วเนี่ยเงินสดสุทธิต่อเดือนเหลือแค่ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายคงที่เยอะผ่อนหลายอย่างอะ
อืม ค่ะ
นะคะ ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะยาก แต่ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ให้ได้นะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่แจ้งไปตอนต้นก็คือต้องเพิ่มรายได้
จากที่ดิน
จากที่ดิน หรือว่าลองหาวิธีที่เราจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มทางอื่น
ทางอื่น
ได้หรือไม่นะคะ อย่างน้อยเพิ่มอีกเดือนละประมาณ
ค่ะ
แปดพัน บาท
ถึงจะได้ตามเป้าหมาย ห้า ล้านอือฮึ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลดรายจ่าย แต่รายจ่ายนี่ค่อนข้างยากนิดนึง
แล้วก็เป็นคงที่ใช่ไหมคะที่คุณนี้บอกไว้
คงที่ใช่ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำเสริมนะคะ เนื่องจากบอกว่าไม่มีเงินสดเลย เพราะฉะนั้นควรจะมีสภาพคล่องเก็บไว้อย่างน้อย
ค่ะ
สาม เดือน เพราะว่าเผื่อเหตุฉุกเฉิน
อืม
เกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็คือจะได้หยิบฉวยเงินก้อนนี้ได้ทันนะคะ
ค่ะ
แล้วเป้าหมายมีเงิน ห้า ล้านบาทตอนอายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ย ก็คือต้องเก็บเงินเพิ่มเดือนละ แปดพันสามร้อย
ค่ะ
นะคะ แล้วเพิ่มเงินเก็บเนี่ยไปเรื่อยๆปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างนี้ไป สิบหก ปีจะได้มูลค่าเงิน ห้า ล้านตามที่ต้องการ นำเงินดังกล่าวเนี่ยควรจะไปลงทุนในสิทธิ์ลดหย่อนภาษีก่อน
ค่ะ
พอลงทุนปุ๊บเหมือนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาเลยมันก็จะมากกว่า
อือหือ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งใจไว้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น
ได้สองต่อเลยลด
ได้สองต่อ
ลดหย่อนภาษีแล้วก็ลงทุนด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลงทุนใน แอล ที เอฟ ประกันชีวิตหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อสิทธิภาษี แล้วก็นำเงินภาษีเนี่ยไปลงทุนต่อ
ค่ะ
เพื่อให้งอกเงย แล้วก็จะได้เป้าหมายตามที่ต้องการได้อย่างตั้งใจไว้ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ กับเงิน ห้า ล้านบาทภายในอายุ สี่สิบห้า ปี แต่คำถามก็คือจะหารายได้เพิ่มนะคะ เพื่อมาลงทุนอย่างน้อยนะคะ ก็คือเดือนละ แปดพันกว่าบาทเนี่ยได้อย่างไร
แปดพัน ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และลงทุนเพิ่มปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวัย สี่สิบห้า ปี ก็คือระยะเวลา สิบหก ปีด้วยกันนะคะ ใครที่มีเรื่องของโปรไฟล์ใกล้เคียงกัน
ใช่ค่ะ
ลักษณะงบการเงินข้อมูลส่วนบุคคลแบบนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะหรือใครมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากวางแผนการเงินกับนักวางแผนการเงินนะคะ
ใช่ค่ะ
กติกาง่ายๆนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่กรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะคะของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุอาชีพความสามารถในการรับความเสี่ยง หรือประสบการณ์การลงทุนนะคะ รายได้สินทรัพย์หนี้สินที่มีทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป้าหมายทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้ว่าอยากจะหมดหนี้ภายในกี่ปี มีอิสรภาพทางการเงินตอนอายุเท่าไหร่ อยากมีเงินไว้ใช้วัยเกษียณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ สิรัตยา at set dot or dot th ในหัวข้อวางแผนการเงินนะคะ แล้วก็ติดตามวันออกอากาศได้ใน Facebook Fanpage Smart Money Underscore Money Channel นะคะ เราจะได้มามั่งคั่งด้วยการวางแผนทุกๆวันพุธนะคะ
ค่ะ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เนื่องจากว่า feedback ดีมากนะคะ มีเคสส่งมาเยอะมากเลย ดังนั้นเราจึงเฉลี่ยนะคะ เรื่องของการวางแผนการเงินให้ถี่ขึ้นเป็นทุกๆสัปดาห์ จากปีที่แล้วที่เป็นทุกๆเดือนนะคะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนี้มากนะคะคุณนิภาพันธ์ภูลเสถียรทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ พี ที่ปรึกษาทางการเงินจาก เอ เอที่มาร่วมวางแผนให้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีเคสเข้ามาแบบนี้เราก็จะมีหนังสือนะคะจากสมาคมนักวางแผนการเงิน พร้อมกับเคสที่นักวางแผนการเงินเนี่ยมีการแจกแจงรายละเอียดส่งไปให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะมาร่วมมั่งคั่งด้วยการวางแผนด้วยกันทุกวันนะคะทุกวันพุธในเวลานี้นะคะผ่านรายการ Smart Money ได้ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราได้ผ่านช่องทางเดิมค่ะ Facebook Fanpage Smart Money Underscore Money Channel ค่ะดิฉันศิรัทยาแซ่ซิวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote สวัสดีค่ะ